ทุกคน อันนี้ก็จะมี ลูกชิ้น มีเส้นบะหมี่ มีฟองเต้าหู้ม้วนแบบนี้ แล้วก็ มีจุ้ง มีลูกชิ้นกุ้งฮ่องกง ลูกชิ้นปลาภูเก็ต แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบมีไส้ ข้างในเป็นไส้ไข่ปลา อันนี้ลูกชิ้นลาวาอร่อยมาก มีสาหร่ายวากาเมะด้วย หมดนี่คือ ทั้งชามเนี้ยหนึ่งร้อยบาท แถมฟรีน้ำจิ้มงาแบบเจ้มจนนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรหม่าล่าที่ มันจะซดน้ำได้ อ่า มันจะซดน้ำได้ เส้นน่าจะอืดแล้วแหละ เพราะว่า ตอนทำก็คือลูกค้าเข้าฉ่ำ ทำออเดอร์ไปประมาณ เจ็ดแปด ออเดอร์ ก็เลยอืด